468BanPhai เต็มใจ เสนอ เกษตรกรรมเป็นอาชีพที่ใกล้ชิดธรรมชาติมาก สิ่งที่ได้รับอาจจะเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว ซึ่งมันพิเศษมาก เกษตรให้เรารู้จักคุณค่าของชีวิต แม้สัตว์ตัวเล็กๆ ทุกชีวิตมีคุณค่า ทุกชีวิตพึ่งพาอาศัยกัน ทุกชีวิตรักชีวิตของตัวเอง โลกใบนี้จึงควรเป็นของทุกชีวิต กินแต่พออิ่ม ใช้แต่พอดี มากล้นก็แบ่งกัน เกษตรให้ฝึกฝนทักษะชีวิต เป็นคนช่างสังเกต ชอบทดลอง รู้จักการรอคอย และฝึกความอดทน เกษตรให้เราเข้าใจธรรมะในธรรมชาติ ทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป เมื่อเราเข้าใจธรรมชาติ เข้าใจจังหวะ เมื่อใดที่ยืนเคียงข้างธรรมชาติ ธรรมชาติจะมอบพลังให้แก่เรา เหมือนขงเบ้งที่ได้เรียนรู้ซึ่งธรรมชาติ จึงคาดการณ์ได้ว่าลมอาคเนย์มาเมื่อใด ยังผลให้ชนะศึกผาแดงอย่างอัศจรรย์ ด้วยความเข้าใจจังหวะของธรรมชาติอย่างถ่องแท้ แต่หากเราทำลายธรรมชาติลงเรื่อยๆ ธรรมชาติจะให้โทษ มหันตภัย ยากที่จะคาดเดา อย่างในปัจจุบัน เกษตรให้เราพบความสุขที่แท้จริงของชีวิต เมื่อเราเข้าใจคุณค่าของชีวิต เข้าใจทักษะการดำรงชีวิต และทำตัวให้สอดคล้องกับธรรมชาติ ความสุขที่แท้จริงจะเกิดขึ้น แล้วเพื่อนๆที่ทำเกษตรล่ะครับ ได้อะไรที่พิเศษจากการทำเกษตรบ้าง มาเล่าให้ฟังใต้คอมเมนต์กันครับ
ตอนย้อน สวัสดีอ้ายครับ หม้องนี้บ้านไผ ไผมีหัวใจจักหน่อยซอยแหน่ เช้าออกเดินทาง เฮ็ดงานเฮ็ดการ ชีวิตบ้านบ้านประสาเกษตรกร ตอน ตอนย้อน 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 ตอนย้อน
ขอบคุณทุกการรับชมและการติดตามของเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ